สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมกับนุ้ยนะคะ พร้อมกับประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ลมหนาวกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมไทยตอนบนอยู่ค่ะ ทำให้มีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยทางตอนบนของภาคเหนือ และทางตอนล่างของภาคอีสานค่ะ และก็ยังมีฝนโปรยปลายทางภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ มีฝนหนักต่อเนื่องค่ะ จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวนะคะ ลงสู่ช่องแคบมาลากาในวันนี้ค่ะ รอตั้งรับนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย และคาดว่าจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมผ่านประเทศมาเลเซีย เข้าปกคลุมช่องแคบมาลากา และทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ ขอให้ทุกคนที่อยู่ทางภาคใต้ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ และสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฉบับนี้เป็นฉบับที่ห้านะคะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีผลกระทบช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมค่ะ ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังปานกลางค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศมาเลเซียตอนบน ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมค่ะ ในวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่บริเวณจังหวัดชุมพร มีฝนหนักหลายพื้นที่กับมีฝนหนักมากบางแห่งนะคะ ได้แก่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ และมีฝนหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ได้แก่บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และในวันที่ สิบ ธันวาคม มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักในวันนี้นะคะ บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้พี่น้องภาคใต้นะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ พบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย